สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สื่อการเรียนการสอนการใช้งาน Adobe Premiere Pro CC นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่มาแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานมอนิเตอร์ทั้ง สอง ตัวนะครับ ทั้ง Source Pro เอ่อ Source Monitor แล้วก็ Program Monitor นะครับ โอเค อย่างที่ผมเคยกล่าวไปเบื้องต้นแล้วเกี่ยวกับ มอนิเตอร์ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ ในคลิปวิดีโอที่แนะนำเกี่ยวกับ Interface สำหรับตัว Source Monitor ก็อย่างที่ผมแนะนำไปก็คือ Source Monitor เนี่ยครับเขาจะกระทำกับคลิปวิดีโอที่อยู่ในโปรเจกต์ ส่วน Program Monitor เขาจะ Preview และกระทำกับคลิปวิดีโอที่อยู่ในตัวส่วนของ Timeline นะครับ โอเคครับ เมื่อเรารู้แล้วว่า Monitor แต่ละตัวมีหน้าที่ยังไงบ้าง คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการใช้งาน Monitor การใช้งานตัวอุปกรณ์ tool ต่างๆ ในตัวในส่วนของ Monitor กันครับ โอเคครับ อย่างแรกเลยไอคอนแรกคือ Add Marker นะครับสำหรับการ Add Marker นี้คืออะไรก็เหมือนการ Add Label ครับ โดยการกด Add Marker เนี่ยจะเป็นการเหมือน mark ไว้ว่าจุดเนี้ยมีหน้าที่เอ่อแล้วก็จุดเนี้ยเป็นอะไรอย่างเช่น จุดนี้อาจจะเป็น climax หรือว่าเป็นจุด start ของตัวโปรแกรมไอของตัวคลิปวิดีโอตัวนี้อ่ะอย่างเช่น ผม make จุดนี้ใช่ไหมครับอ่ะ make เป็น start ก็คือเริ่ม เริ่มของคลิปวิดีโออ่ะแล้วก็ตัวที่ผม marker ไปนะครับเขาจะไปปรากฏใน panel ของ marker ด้วยนะครับอ่ะดูชื่อ name นะครับ name start อย่างที่ผมตั้งไปอ่ะอันนี้ก็คือ tool แรกอ่ะ tool แรกของตัว tool แรกของตัว monitor นะครับ ต่อไปคือ make in และก็ make out สำหรับ make in และ make out เนี่ย ต้องใช้งานร่วมกันครับ การใช้งานก็เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสาธิตให้ดู อย่างเช่นผมต้องการเอ่อผมต้องการตรงส่วนนี้ ผมกด make in คลิปวิดีโอตัวนี้จะทำการเริ่มจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาจบตรงตรงนี้ดีกว่านี่ตรงนี้จบตรงนี้ โอเค อันนี้ก็คือการ make in make out ถามว่า make in make out นั้นมีไปเพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อไปแล้วกันว่า make in make out เนี่ย ไว้สำหรับอะไร โอเค ผมข้ามขอข้ามไปตัว go ตัวนี้ครับ go to in go to in ก็ความหมายก็คือการกลับไปที่ตัว make in นั่นเอง แล้วก็ go to out ก็คือไปที่ตัว make out นั่นเอง โอเค ส่วนอันนี้ก็ play แล้วก็เลื่อนทีละเฟรม เลื่อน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 ทีละเฟรม ทีละหนึ่งเฟรมนะครับ ก็ถ้าดูก็ตรงนี้ก็หนึ่ง millisec เลื่อนเลื่อนเลื่อนทีละเฟรมเลยครับ ตัวนี้ โอเค แล้วก็มาถึงถามว่าทำไมเราต้อง make in make out ก็เพื่อที่จะเอาไป insert ในตัว timeline sequence ของเรา ในกรณีที่เรา make in และ make out ไปแล้ว เมื่อเรากดตรงนี้ครับ สังเกตดูนะครับ เขาจะทำการ insert มาเฉพาะแค่ในส่วนที่เรา make in แล้วก็ make out เท่านั้น ส่วนอื่นเขาไม่ได้เอามา เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมลองโยนไฟล์ดิบๆเข้าไป หรือแม้แต่การ drag and drop จากในส่วนนี้เขาก็จะเอามาแค่ในส่วนของที่เรา make in และ make out เท่านั้นนะครับอลองสังเกตดูได้ โอเคเดี๋ยวผมขอลบตัว make in make out ก่อนนะครับ ขั้นตอนการลบก็คือคลิกขวาที่ตัว panel ตัวตรงนี้นะครับ ตรง time spec มัน ก็ให้เรากดคลิกขวาแล้วก็เลือกไปที่ clear in and out ก็จะเป็นการลบทิ้งไป เดี๋ยวผมขอลบ maker ด้วยครับ ลบ maker ก็คลิกขวาที่ maker แล้วก็เลือก clear select maker ครับ โอเค เดี๋ยวผมลอง drag and drop คลิปธรรมดาดู อันนี้คือ footage ทั้งอันเลยครับ ทั้งก้อนเลย อันนี้คือเราโยน footage ลงมาทั้งก้อนเลย แต่ถ้าเกิดเราต้องการส่วนใดส่วนหนึ่งเราก็แค่ make make in make in มันไป แล้วก็ make out มัน เราก็จะได้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองลาก drag and drop มาใหม่ อ่ะ คราวนี้ก็จะได้ในส่วนที่เราแค่ make in make out ไว้ ในส่วนนี้นะครับ ต่อมา สอง ตัวนี้ต่างกันยังไงใช่ไหมครับ insert กับ overwrite insert เนี่ยคือการแทรกเข้าไป แทรกในที่นี้คือสมมุติว่าผมอยู่บน timeline นะครับอ่ะสมมติผมชี้ไว้ที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เรากด insert เขาก็จะเอา footage ตัวนี้ที่ผม make in make out ไว้เนี่ย แทรกไปตรงกลางระหว่างด้านนี้กับด้านนี้อ่ะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูปึ๊บ เห็นไหมครับ เขาจะไม่ทำการเขียนทับ เขียนทับไอตัว footage ที่ผมวางวางลงไปก่อนหน้า แต่จะเป็นการแทรกเข้าไป แทรกเข้าไปตรงกลางของนั้น อ่ะ แล้วมาดู overview ครับ overwrite อ่ะ overwrite overwrite เนี่ย จะต่างกับ insert ตรงที่เขาทำการทับ ทับตัว footage ทิ้งไปเลย อย่างเช่น อ่ะ ตัวเนี้ยใช้เวลาทั้งหมด อาจจะสอง สองวินาทีใช่ไหมครับ เขาก็จะเอาไอ้ตรงเนี้ยที่ผมชี้เนี่ยสองวินาทีเนี่ยทำการ add มันเข้าไปใหม่ add เข้าไป สอง วินาที ก็คือการลบอาจจะลบด้านซ้ายไปหนึ่ง ลบด้านขวาไปหนึ่ง แล้วก็เอาตรงเนี้ยแทรกเข้าไป อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ tool สองตัวนี้ต่างกันตรงนี้ โอเค แล้วก็มาในส่วนของ import frame import frame เนี่ย เป็นเหมือนการ capture รูปภาพของเฟรมที่อยู่บนตัวมอนิเตอร์นะครับ อย่างเช่นผม import frame ตัวนี้ ผมก็จะได้รูป เป็นรูปภาพออกไปหนึ่งรูปประมาณนี้นะครับ อย่างเช่น เอ่อส่วนมากเขาเอาไว้ทำภาพนิ่งก็ได้หรืออะไรอย่างนี้ อันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุด โอเค ต่อไปก็ อ่ะ tool ต่อไปเป็นตัวบวกครับ ตัวบวกนี่ก็คือ จะมีตัว เอ่อเขาเรียกว่า tool ที่เพิ่มมาอีกอ่ะ อย่างเช่น clear in clear out เนี่ย เราสามารถ drag and drop มาได้ เพิ่มมาได้ clear in clear out เราสามารถเอาเอาออกมาอย่างนี้ อันนี้ก็ play play ใน in ใน out นะครับ play ในตัวที่เรา make ไว้ loop ก็คือการทำให้มัน loop แล้วก็อ่ะตัวนี้ เดี๋ยวผมลอง เอาลบ make in แล้วก็ make out เข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่ามี tool เพิ่มมาแล้ว ลบไป ลบทิ้งไป โอเค ก็สะดวกครับ แต่ก็มีวิธีที่ไวกว่านั้นก็คือเราใช้ตัว shortcut นะครับ ที่เขาแจ้งไว้ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ต่อไปเรามาดูในส่วนของตรงนี้ครับ ตรงนี้น่าสนใจอยู่ อีกเหมือนกัน สำหรับตรงนี้คือการ import เหมือนกัน import ลง sequence เหมือนกัน import ลง timeline เหมือนกัน แต่ที่ต่างคือสังเกตดูตรง pop up ครับ เขาบอกว่า เอาแค่ sound เท่านั้นกับเอาแค่ตัววิดีโอเท่านั้น แสดงว่าถ้าเกิดเรา drag drop จากตรงนี้ครับ เราจะได้แค่ไฟล์วิดีโออ่ะ เรา drag drag drop ตรงไอคอนตรงนี้ เราก็จะได้แค่ไฟล์เสียง อันนี้ต่างกันต่างกันตรงนี้ ก็ถือเป็นฟังก์ชันที่ทำให้ทำงานจะได้สะดวกขึ้นนะครับ อ่ะเรามาดูส่วนนี้ครับ ส่วนนี้ ก็เหมือนการวิวตรง preview ตรงนี้ครับ แต่ผมปรับให้ดู สิบเปอร์เซ็นต์ fit fit คือการทำให้เต็มหน้าจอ ทำให้เต็ม panel ประมาณนั้น แล้วก็สามารถดูได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ขยายอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ ในส่วนนี้ <coughs> ในส่วน ตรงนี้ครับ มันคือเวลาเรา preview เนี่ย เขาจะ preview เต็มอัตราส่วนหรือเปล่า หรือว่า แค่หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ ถามว่าต่างกันยังไง ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเกิดเครื่องของคุณ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้มีความ ไม่ได้มี ซี พี ยู ที่เร็วมากแรงมากเลยครับ ก็ไม่ควรจะใช้เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ควรจะเป็น หนึ่งต่อสอง หรือ หนึ่งต่อสี่ แล้วแต่ความแรงของ เอ่อ ซี พี ยู นั้นๆ เพราะว่ามันจะมีปัญหาตอนที่ render ครับ render มันอาจอาจจะกระตุกได้ โอเค ต่อไปมาดู มาดูในส่วนของ setting ตรงนี้นะครับ setting ตรงนี้ อ่ะ ในส่วนตรงเนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับ มอนิเตอร์ทั้งหมดเลย interface ที่เขา preview ขึ้นมาเนี่ย เราสามารถปรับเฉดสีได้ แต่ผมขอไม่กดดูนะครับ เดี๋ยวขอข้ามไปตรงในส่วนที่สำคัญสำคัญ อ่ะ อย่างเช่นตรงนี้ครับ playback res- เอ่อ resolution ก็โดย default เนี่ย โปรแกรมเนี่ยเขาปรับมาให้ที่ หนึ่งส่วนสอง อ่ะ หนึ่งต่อสอง ส่วน pause resolution เนี่ยเขาปรับมาให้ full เลย ก็คือ preview full เลย ถ้าเกิดเรากดหยุดอยู่เนี่ย ภาพจะชัดคมกริบเลย เหมือนกับไฟล์วิดีโอที่เรา import เข้ามา loop ก็คือการ play แล้วก็หมุนหมุนเล่นไปเรื่อยๆ ส่วนอันนี้ show audio time units เขาจะมาโชว์ในส่วนนี้นะครับ ตรงนี้ show show audio time units เดี๋ยวผมขอปิดก่อน อ่ะ แล้วก็ drop frame ก็เป็นตรงนี้ครับ เฟรมที่ตกไป แล้วก็มาในส่วน time ruler number อ่ะ ก็เป็นเวลาครับ เวลาปรับวิโชว์วินาทีนะครับ ก็ทำให้ดูได้สะดวกขึ้น แล้วก็ต่อไปก็เป็น save margin นะครับ save margin ในส่วนนี้ เอาไว้ใช้สำหรับเวลาเราตัดงานที่ต้องเอาไปแสดงบนจอ จอในที่นี้อาจจะเป็นจอ wide screen จอ จอนูน จอแบน ทีวีสมัยก่อนก็เขาจะมีตัว ตัวเส้นเนี้ยกำหนดไว้ว่า ถ้าเกิดเลยขอบไปเนี่ย เลยอ่าหลุดหลุดขอบเนี้ยอาจจะเป็นหลุดจอนูนไปแล้วอ่าหลุดขอบนี้คือหลุดจอ จอแบนนะอ่าส่วนถ้าเกิดเป็นจอ wide ก็ได้เต็มจออะไรอย่างนี้นะครับสำหรับในส่วนนี้ เดี๋ยวผมขอ enable ไว้เลยละกัน ก็สำหรับการใช้มอนิเตอร์ทั้งสองตัวก็มี tool ที่เหมือนกันนะครับ เราสามารถใช้งานได้เหมือนกันเลย สอง ตัวนี้ แต่ก็อย่างที่กล่าวไปตอนคลิปของ Interface แล้วล่ะว่าในส่วนของ Source Monitor เนี่ยเขาจะกระทำกับตัว Project Panel Project ส่วน Program Monitor เนี่ยเขาจะกระทำกับ Sequence Sequence หรือว่า Timeline Panel นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ